สวัสดีครับ ผมชื่อซิม ผมเป็นคนชอบเล่นเกม ROV ชอบชวนเพื่อนๆเล่นเกม และสามารถเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นทางเดินบันได ในคาบเรียนและในคาบพักกลางวัน หรือเดินไปเล่นไปก็ยังได้ ในขณะเรียนวิชาสังคม คุณครูกำลังสอนเรื่องการนั่งสมาธิ คือการมีความระลึกรู้ในลมหายใจเข้าออก ซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก ได้แต่เหม่อลอยมองออกไปนอกหน้าต่าง การกระทำของผมทำให้ครูต้องบ่นว่าทุกครั้ง ด้วยความอารมณ์ร้อนเล่นเกมก็มีแต่แพ้ หงุดหงิด ไหนจะไม่มีเวลานอนอีก นอนดึกแทบทุกวัน มันก็มีบางครั้งเรามักจะควบคุมอารมณ์ตนเองไม่อยู่ ว่าครูแล้วเดินออกห้องไป แต่ครูก็ไม่ได้ถือสาและไม่ได้ว่าอะไรผมเลย คุณครูของผมก็พยายามทำความเข้าใจและหาสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวผม เพื่อหาวิธีแก้ไขอย่างเหมาะสม เท่านั้นยังไม่พอเพื่อนในกลุ่มเรียนในห้องของผมยังช่วยครูอีกแรงหนึ่ง เพื่อที่จะทำให้ผมเป็นคนเลิกติดเกม ครูของผมก็ใช้วิธีอยู่ในเรื่องที่สอนนั่นแหละ คือเรื่องการนั่งสมาธิ คือการมีความระลึกรู้ตัวในลมหายใจเข้าออก ตอนแรกผมก็ถูกบังคับให้ปฏิบัติตาม ก็ยอมรับว่ามีบ้างที่ยังฝืนใจตัวเองอยู่ไม่อยากทำ หลับตาลืมตาบ่อยครั้ง และแล้วก็เริ่มนั่งสมาธิได้นิ่งแน่วแน่ จนผมจำทุกคำที่ครูสอนการทำสมาธิว่าทำจิตให้สงบด้วยการทำสมาธิพาใจกลับมาจดจ่อกับลมหายใจ นั่งในท่าที่สบายผ่อนคลายและหลับเบาๆ เอาจิตตามรู้ลมหายใจในขณะที่หายใจเข้า และเอาจิตตามรู้ลมหายใจขณะที่หายใจออก จิตจะไม่คิดเรื่องอื่นนอกจากตามรู้ลมหายใจเข้าออกเท่านั้น ผลของการนั่งสมาธิทำให้ผมเป็นคนที่มีสมาธิมากขึ้น มีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น มีความมั่นคงทางจิตใจ มีวุฒิภาวะทางอารมณ์อยู่ในสังคมและสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงได้ เป็นคนที่มีสติพร้อมรับมือกับทุกปัญหา ใช้เหตุผลมาก่อนอารมณ์เสมอ เรื่องเล็กๆน้อยๆไม่เก็บเอามาคิด มีวินัยในตัวเอง ตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จ และส่งงานตามเวลาที่กำหนดไม่ค้างค้างงานที่ครูสั่ง และยังทำให้ผลการเรียนของผมดีขึ้นด้วย และเพื่อนๆล่ะครับ ลองปฏิบัติตามแล้วหรือยัง จะได้ไม่เป็นเหมือนผมคนก่อน ชีวิตที่ว้าวุ่นที่ไม่มีสติ สมาธิมัวแต่เล่นเกม การเรียนย่ำแย่ นั่นก็เพราะเกมทุกที่ทุกเวลา